คำขวัญประจำจังหวัด 77 จังหวัดทั้งคำขวัญประจำจังหวัดภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ประเทศไทยของเรามีจังหวัดเพิ่มขึ้นเป็น 77 จังหวัดแล้ว และยังมีเป้าหมายจะเปลี่ยนสถานะอำเภอใหญ่ๆ หลายอำเภอให้กลายเป็นจังหวัดด้วย คำขวัญประจำจังหวัดจึงเป็นส่วนสำคัญที่มีไว้เพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดได้ ถึงแม้หลายคนจะจำคำขวัญประจำจังหวัดของตัวเองได้อยู่แล้ว แต่คำขวัญจังหวัดอื่นๆ ก็น่าสนใจเหมือนกัน คำขวัญประจำ 77 จังหวัดนั้นมีเอกลักษณ์สำคัญอะไรบ้าง คำขวัญประจำจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วย กอไก่ มี 5 จังหวัดคือ คำขวัญกรุงเทพมหานคร กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย คำขวัญประจำจังหวัดกระบี่ ถิ่นหอยเก่า เขาตระหง่าน ธารสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน คำขวัญประจำจังหวัดกาญจนบุรี แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่ น้ำตก คำขวัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองฟ้าแดดสองยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาธาตุลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี คำขวัญประจำจังหวัดกำแพงเพชร กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่งศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก